สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง SJ กลาดนะครับ วันนี้ผมมีสิ่งหนึ่ง นี่ครับมาแนะนำให้ดูกันนะฮะผมเพิ่งได้ของมาครับเป็นอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่เป็นอุปกรณ์นะครับช่วยบังลมนะครับช่วยลดเสียงลมนั่นเองนะครับเราเรียกกันว่า แผ่นแฟริ่งนะครับลดเสียงลมนะครับอันนี้พอผมแกะกล่องออกมานะครับก็จะมีนะครับตัวแผ่นแฟริ่งนะครับนี่เป็นลักษณะเป็นเหมือนเป็นแผ่นอะคริลิกครับประมาณ3มิล4มิลราวๆนั้นครับไม่แน่ใจนะฮะเขาก็จะเจาะรูมานะครับเป็น3รูเนี่ยนะฮะให้เรายึดขานะครับเข้ากับตัวแผ่นแฟริ่งเข้ากับตัวคานนะครับจะได้ยึดกันอุปกรณ์ภายในครับก็จะมีพวกน็อตพวกนี้ครับตัวยางรองแบบนี้นะครับให้มา3ชิ้นนะฮะเอาไว้ติดแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวขานะครับที่เป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆเหล็กรูนะฮะเอามาทำสีอย่างดีเลยครับสีค่อนข้างดีเลยครับหนาแน่นเลยนะครับแล้วก็ให้น็อตมานะครับจำนวนนี่เป๊ะเลยนะครับก็คืออุปกรณ์ที่เขา ออกแบบมานี่ค่อนข้างได้มาตรฐานครับ ใส่ปุ๊บติดตั้งปุ๊บน่าจะดูดีเลยทีเดียวนะครับเอาละครับคราวนี้ผมก็จะทำการนะครับยึดเจ้าขาทั้ง3ขาเนี่ยนะครับยึดขา3ขาเนี่ยเอาไว้ที่แผ่นแฟริ่งนะครับรอไว้พรุ่งนี้เราค่อยไปติดตั้งกับตัวรถนะครับ หลังจากที่ผมติดตั้งแผ่นแฟริ่งเข้ากับขาเรียบร้อยนะครับก็รอไปติดตั้งพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ไอตัวนี้นะครับ2ตัวนี้จะเป็นตัวที่ยึด ตัวแฟริ่งขาเข้ากับคานนะครับ เอาละครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้ก็จะมาติดตั้งเข้ากับตัวรถแล้วนะฮะ ครับผมเราจะมาติดตั้งกันนะฮะโดยที่เราจะยึดไว้กับที่ตัวคานนะครับคานชิ้นหน้านะฮะแต่ผมจะลองดูนะครับว่าติดตั้งแบบไม่ยกถาดออกเนี่ยมันจะได้ไหมนะครับด้วยการเปิดจุกตัวนี้ออกนะครับ เมื่อเปิดจุกออกแล้วนะครับ ผมก็จะยกขาขึ้นนะครับ ร้อยน็อตเข้าไปนะครับ นี่ลูกชายผมครับ ดูความน่ารักของเขาซะก่อน นั่น โอ้โห ดีนะไม่ได้เปิดฝาไว้ วันนี้ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยครับ ชายก็จะมาเดินไปเดินมา ครับผม คราวนี้ผมก็จะยกคานขึ้นนะครับ ถอดขาออกก่อนนะครับ แล้วก็ร้อยน็อต3ตัวนี้เข้าไปนะครับ น็อต3ตัวนี้ที่เขาให้มาในชุดนะครับ ก็จะทำหน้าที่นะครับ ยึดตัว ขาทั้ง3ขาของ แฟริ่งนะครับ เอาไว้กับตัวคานด้านหน้านะฮะ ร้อยเข้าไปเลยครับแบบนี้นะครับ มันจะพอดีมากๆเลยนะครับ ก็สไลด์เข้าไปได้เลย แต่สุดท้ายครับผมก็ต้องยกถาดออกอยู่ดีครับ เพราะว่ามันทำงานยากครับ ยังไงก็ต้องยกลงอยู่ดีครับ ด้วยความขี้เกียจตอนแรกนี่ไม่อยากยกลงนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องได้ยกลงแล้วนะครับ คราวนี้เราก็เอาตัว ขานะครับของแฟริ่งนะครับ ยึดเข้ากับ ตัวชุดน็อตที่เขาให้มานะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ค่อยๆปรับไปนะครับ คลายน็อตให้หลวมๆไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ดึงหน้าดึงหลังนะครับ ดึงซ้ายดึงขวานะครับ เอาตามที่เราชอบครับว่าให้ระยะ สวยในแบบที่เรามองแล้วแล้วมันสวยนะครับ เรื่องขององศาความเฉียงเนี่ยทางร้านนะครับออกแบบมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ปรับเอาดูนะครับ หลังจากนั้น ผมก็ค่อยมาแกะตัวกระดาษออกนะครับ สาเหตุที่ไม่ยอมแกะออกตอนแรกเพราะผมค่อนข้างซุ่มซ่ามครับกลัวมันจะเป็นรอย ก็เลยมาแกะเอาทีหลังนะฮะ เมื่อเสร็จงานแล้วก็แกะออกแบบนี้ก็จะสวยวิ่งแบบนี้เลยครับ นั่นแหละครับผม ตัวนี้นะครับจะช่วยนะครับลดเสียงลมนะครับที่เวลาเราวิ่งรถเนี่ย รถที่มีการติดตั้งแหลกและคานนะครับ มันจะเกิดเสียง มันเป็นเสียงผ่านนะครับ ที่อยู่ระหว่างคานนะครับ กับตัวหลังคานะครับ มันจะเกิดเสียงวู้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 ซึ่งมันทำให้เรา รู้สึกน่ารำคาญมากๆเลยครับ แต่ตัวนี้นะครับ ตัวแฟริ่งเนี่ยจะช่วยทำให้มันตัดลมขึ้นไปด้านบน ผ่านตัวแหลกผ่านตัวรถไปเลยนะครับ เสียงมันจะไม่ผ่าน หลังคาเลยนะครับ ลักษณะของการ วิ่งผ่านของลมนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ นี่ครับ มันก็จะตัดเฉียงขึ้นไปเลย ถ้าไม่งั้นนะครับ มันจะเข้าไปอยู่ข้างใต้นะครับ ระหว่างหลังคา แล้วก็ตัวคานและตัวแร็คนะครับ มันจะทำให้เกิดเสียงแบบโว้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 แบบซึ่งน่ารำคาญมากนะครับ นั่นแหละครับ ก็เป็นงานติดตั้งแฟริ่งนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ติดตามเรื่อยๆนะครับ กับอุปกรณ์ที่เราเอามาใช้นะครับ แล้วก็มาติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ให้การแคมปิ้งหรือการทำให้รถของเราเนี่ยน่ามองมากขึ้น สวยเท่หล่อมากขึ้น ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ